สำหรับเรื่องนี้แน่นอนว่า โอ้โห คนแซวกันเพียบเลยค่ะ หลังจากที่ทิมพิธานะคะ มีการเลิ่กลั่กกลางเวทีค่ะ หลุดพูดชื่อของแอฟขึ้นมาค่ะ ชาวเน็ตบอกโอ๊ยพ่อคุณเอ๋ยดูยังไงก็พิรุธค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ความฮอตเนี่ยก็ไม่แพ้ดาราเลยค่ะสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าโดนจับกระแสจิ้นกับคุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอรค่ะ แม้ว่าจะออกมาบอกเป็นร้อยรอบพันรอบบอกว่าเนี่ยทั้งคู่รู้จักกันมานานแล้วเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็คือคนก็แบบยังไงอะกันแล้วยังไงอะก็จับจิ้นเลยค่ะ ไม่สนใจนะคะ คือจะจิ้นให้ได้เลยค่ะ อยากจะให้เลื่อนขั้นจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงสักทีค่ะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะทางด้านของทิมพิธาเนี่ยได้มีการรับแอปเปิลเป็นของฝากจากประชาชนที่นำมาให้ ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะชูขึ้นมาพร้อมกับบอกนะคะว่าแอปเปิลครับผมแอปเอ้ยอะไรเนี่ยแอปเปิลเฉยๆนะครับ ไม่มีนัยยะอะไรใดๆนะครับ อันนี้พรรคส้มใส่เสื้อสีส้มมาให้แอปเปิลมาหมายความว่ายังไง ก็บอกว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าปะโถพร้อมกับมีการยิ้มกรุ้มกริ่มเบาๆนะคะมีการหลุดพูดด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่าท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยนะคะ บอกว่าเห็นแอปเปิลยังจะสะดุ้ง ปกติไม่เคยกลัวใครเลยพร้อมจะบวกทุกคนเลย พอพูดว่าแอปปุ๊บสะดุ้งตัวหยงเลยสะดุ้งสุดตัวเลย สงสัยจะเผลอตัวนึกว่าคุยกับแอฟอยู่หรือเปล่าเล่นตัวเองตลอดเลยนะพ่อ ยังไม่มีใครแซวอะไรเลย มีพิรุธค่ะ มองจากดาวอังคารนู้นก็ยังรู้เลยว่ามีพิรุธหลายคนก็แซวแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าหลุดพูดเพราะว่าได้มีการคุ้นเคยกันหรือเปล่าหรือคุยกันบ่อยหรือไม่ช่วงนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ